ณหนองน้ำศักดิ์สิทธิ์กบผู้กล้าประกาศจะเลือกนายที่คู่ควรที่สุด เพื่อร่วมเดินทางครองโลก ตัวเลือกที่หนึ่งพญาช้างสีทองส่งพลังเขากลับส่ายหน้าบอกว่าใหญ่เกินไปใต้เงาเจ้าข้าจะมองไม่เห็นฟ้า ตัวเลือกที่สองสิงห์เพลิงคำรามสะเทือนฟ้า เขาทำหน้าเบื่อหน่ายแล้วบอกว่าเสียงคำรามแค่นี้ข้าฟังเสียง หัวใจตัวเองดีกว่า ตัวเลือกที่สามครุฑเงินเหาะลงกลางกาแล็กซี่แสงพร่างพราว แต่เขากลับไม่สนใจ เขาบอกว่าเจ้าสูงเกินไปข้าไม่ใช่คนชอบเงยหน้า ตัวเลือกที่สี่หนูน้อยในฟองอากาศ ยื่นผลไม้ให้เขากลับสะดุ้งโวยวายนี่อะไรเนี่ย ตัวแค่นี้จะมาทำให้ครองโลกได้หรอ อยู่ๆท้องฟ้าแปรเปลี่ยนเป็นพายุดำกลืนทุกสิ่งทุกอย่างเขายืนอยู่โดดเดี่ยว ไม่มีใคร คอยจะช่วยเขาเลย ท่ามกลางพายุแต่กลับมีหนูน้อยมาช่วย ใช้ใบไม้สร้างโล่พลัง ป้องกันแรงพายุสีดำทั้งสองถูกห่อไว้ในเกาะที่อบอุ่นของหนูน้อย เขาคุกเข่าปล่อยไม้เท้า มือของเขากับหนูแตะกัน แสงระเบิดทั่วหนองน้ำพร้อมคำตอบในใจ แสงอรุณสาดลงบนดอกบัวหนองน้ำกลายเป็นอาณาจักรแห่งสันติ เขากับหนูน้อยยิ้มให้กัน แค่มองตาก็เข้าใจตรงกัน ถ้าเป็นคุณจะเลือกตัวเลือกไหนล่ะ คอมเมนต์บอกด้วยนะ